สวัสดีครับ ผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ วันนี้พามาชม ผลงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ความยาวของเสาสำหรับตอก 2 เมตรนะครับ นี่นะครับ เสาจะยาวกว่าปกตินิดนึงนะครับว่าลูกค้าต้องการไปตอกเข็มยาว 2 เมตรนะครับ ลูกตุ้ม 1.2 ตันนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ CNM นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สีเขียวโกเบตัดดำนะครับ ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ เครื่องก็จะเป็นตัวZT 155 พัดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ทุกอย่างเป็นของใหม่นะครับ นี่มีขาช้างอย่างเดียวที่เป็นมือสองนะครับ นอกนั้นใหม่ทั้งคันนะครับ นี่นะครับ ชุด control นะครับ ชุดปั๊มนะครับ แล้วก็สายไฮดรอลิกทุกเส้นนะครับของใหม่นะครับ นี่เครื่องยนต์ก็ใหม่ปิ๊งนะครับ มีรับประกันจากศูนย์3 ปีนะครับ นี่นะครับ